สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกคนสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เรื่องของบทที่ สิบสี่ นะคะเรื่องของการกัวซาค่ะซึ่งมีอาจารย์ที่รับผิดชอบก็คืออาจารย์สรัญชวีรักษ์และอาจารย์พิชานันท์เทียนทองอินค่ะ สำหรับความเป็นมาของการกัวซานะคะการกัวซาเป็นการแพทย์ดั้งเดิมของประเทศจีนนะคะซึ่งเป็นหนึ่งในการรักษาแบบแพทย์ทางเลือกค่ะ สำหรับการกัวซาเป็นวิธีการรักษาโดยการใช้อุปกรณ์ขูดนะคะเพื่อบรรเทาอาการปวดและเพิ่มการไหลเวียนของเลือดค่ะ จากการศึกษางานวิจัยของประเทศจีนนะคะพบว่าการกัวซาสามารถลดอาการปวดและเพิ่มองศาการเคลื่อนไหวของผู้ป่วยที่มีอาการปวดบริเวณต้นคอเรื้อรังได้ค่ะ ความหมายของการกัวซานะคะก็ตามที่อาจารย์บอกไปแล้วเบื้องต้นนะคะการกัวซาก็คือเป็นการรักษาโดยใช้อุปกรณ์การขูดนะคะที่บริเวณผิวหนัง ซึ่งคำว่ากัวนะคะแปลว่าขูดซาแปลว่ารอยจ้ำสีแดงบริเวณผิวหนัง ทำไมเราถึงจะต้องทำการกัวซานะคะก็คือเพื่อหาร่องรอยของโรคและการบำบัดรักษาโรคเพื่อการผ่อนคลายหายปวดเมื่อยและเพื่อความงามค่ะ สำหรับอุปกรณ์ในการกัวซานะคะนักศึกษาสามารถหาได้เบื้องต้นได้ง่ายๆเลยนะคะประกอบไปด้วยอุปกรณ์ที่ใช้ขูดนะคะอาจจะใช้เหรียญใช้ช้อนนะคะฝาขวดน้ำ ไม้นะคะหรือแม้กระทั่งหยกค่ะแล้วก็อีกอุปกรณ์อย่างหนึ่งนะคะก็คือน้ำมันค่ะนักศึกษาอาจจะใช้น้ำมันเหลืองน้ำมันเขียวหรือว่าขี้ผึ้งหรือแม้กระทั่งถ้าหาพวกน้ำมันไม่ได้นะคะสามารถใช้น้ำเปล่านะคะทาบริเวณผิวหนังของผู้ที่ต้องการขูดกัวซาได้ค่ะ วิธีการกัวซานะคะควรทำกัวซาในสถานที่โล่งโปร่งนะคะแต่ว่าลมก็ไม่ควรที่จะโกรกมากเกินไปนะคะเริ่มต้นก็คือใช้ขี้ผึ้งหรือน้ำมันที่อาจารย์ได้กล่าวไปแล้วนะคะทาบริเวณผิวผิวหนังตรงบริเวณที่นักศึกษาต้องการขูดนะคะจากนั้นก็ใช้อุปกรณ์ที่เรา หาได้นะคะมาขูดที่บริเวณผิวหนังซึ่งสามารถขูดได้ทั้ง บริเวณผิวหนังตรงๆหรือผ่านการ สวมใส่เสื้อผ้าได้นะคะการกัวซาควรเริ่มต้นจากการขูดบริเวณด้านซ้ายก่อนเสมอค่ะยกเว้นผู้ป่วยเกิดอาการไม่สุขสบายบริเวณข้างด้านขวานะคะก็สามารถขูดกัวซาด้านขวาได้โดย อาจจะขูดประมาณ สิบถึงห้าสิบ ครั้ง การขูดนะคะจะมากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับผู้ป่วยจะรู้สึกสุขสบายค่ะ หลังการทำกัวซานะคะไม่ควรที่จะอาบน้ำทันทีค่ะแต่ว่าถ้าจำเป็นที่จะต้องอาบน้ำนะคะก็ควรที่จะอาบน้ำอุ่นหรือ การเช็ดด้วยน้ำอุ่นค่ะ การขูดแต่ละครั้งนะคะก็คือให้ลงน้ำหนักเท่าที่ผู้ป่วยจะรู้สึกสุขสบายนะคะแล้วก็ค่อยๆเพิ่มน้ำหนักขึ้นเรื่อยๆไปจนถึงระดับที่ผู้ถูกขูดนะคะจะทนได้โดยการลงน้ำหนักควรลงสม่ำเสมอนะคะจนสังเกตเห็นว่าบริเวณที่ผิวหนัง ที่เราขูดนะคะจะมีสีแดง ค่ะสำหรับทิศทางการกัวซาตามร่างกายนะคะจะเรียนเชิญอาจารย์สรัญชวีรักษ์นะคะ มาอธิบายใน ในหัวข้อต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมอาจารย์สรัญชวีรักษ์นะครับ ก็จะมาพูดต่อในส่วนของอาจารย์พิชานันท์เทียนทองอินได้กล่าวไว้ในข้างต้นแล้วนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของทิศทางการกัวซาตามร่างกายนะครับ ก็จากในเอกสารประกอบการสอนนะครับ ก็จะเห็นว่า ทิศทางการกัวซาตามร่างกายนั้นนะครับ ก็จะเป็นการทิศเป็นการกัวซาโดยใช้การขูดนะครับ ตั้งแต่ส่วนบนของร่างกายนะครับ ลงไปส่วนล่างเรื่อยๆนะครับ โดยในในเอกสารประกอบการสอนก็จะเห็นว่านะครับ ก็จะแสดงทั้งทิศทางการขูดในด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับ โดยด้านหลังก็จะขูดลงมาตั้งแต่ศีรษะนะครับ ส่วนในด้านหน้านั้นนะครับ ก็จะขูดตั้งแต่บริเวณใต้คางนะครับ ใต้คางลงไปจนถึงปลายเท้านะครับ ทิศทางการขูดบริเวณศีรษะนะครับ ก็จะขูดตั้งแต่จุดกลางศีรษะนะครับ ลงมาจนถึงบริเวณไหล่ผมนะครับ ก็คือจะขูดไปทั่วๆนะครับ จน จนทั่วบริเวณศีรษะนะครับ ต่อไปนะครับ ก็จะแสดงทิศทางการขูดกัวซาบริเวณใบหน้านะครับ การขูดกัวซาบริเวณใบหน้านั้นนะครับ ก็คือจะขูดออกไปด้านข้างนะครับด้านข้างจากแนวกึ่งกลางของใบหน้านะครับ โดยขูดที่บริเวณหัวคิ้วนะครับ ไปที่หางคิ้วนะครับ ขูดออก ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ส่วนใต้ตานะครับ ก็จะขูดจาก ส่วนที่ชิดกับสันจมูกนะครับ ไปจนถึงส่วนบริเวณหางคิ้วจะหลดกันพอดีนะครับ ขูดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของริมฝีปากนะครับ ก็จะขูดจาก ริมฝีปาก บนก่อนนะครับ จากฝั่งซ้ายไปที่ฝั่งขวานะครับ แล้วริมฝีปากล่างก็ขูดจากฝั่งขวากลับมาที่ฝั่งซ้าย เป็นเป็นเหมือนเหมือนวงกลมนะครับ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็คือทิศทางการกัวซาบริเวณใบหน้านะครับ ต่อมานะครับ เป็นแสดงทิศทางการกัวซาบริเวณแผ่นหลังแล้วก็หน้าอกนะครับ โดยการกัวซาบริเวณแผ่นหลังนั้นนะครับ ก็คือ เราจะขูดจากแนวแกนกลางของลำตัวนะครับ ก็คือแนวที่ชิดกับกระดูกสันหลังก่อนนะครับ แล้วค่อยๆขูดออกจากแนวแกนกลางลำตัวนะครับ ก็คือมีแนวแกนกลางของลำตัวเป็นหลัก แล้วก็เวลาขูดนะครับ ซึ่งนักศึกษาก็จะสามารถดูทิศทางการขูดบริเวณแผ่นหลังและหน้าอกได้ในเอกสารประกอบการสอนนะครับ จะมีลูกศรแสดงทิศทางการขูด ไว้อยู่นะครับ ก็คือจะขูดจากแนวแกนกลางก็คือขูดออกด้านข้างไปเรื่อยๆนะครับ จนทั่วบริเวณลำตัวนะครับ จนเห็นว่าเกิดเป็นสีหรือเป็นรอยจ้ำเกิดขึ้นนะครับ ต่อมานะครับเป็นการขูดบริเวณหน้าอกนะครับ ขูดบริเวณหน้าอกเนี่ยนะครับ ก็จะขูดตั้งแต่บริเวณ แถว กระดูกไหปลาร้านะครับ ใต้คอลงมานะครับ ก็คือขูดขูดลงเฉียงออกตามแนวของร่างกายไปเรื่อยๆจนทั่วเหมือนกันนะครับ ก็จะ เกิดสีเกิดรอยจ้ำเกิดขึ้นนะครับ อันนี้ก็คือจะแสดงทิศทางการขูดบริเวณแผ่นหลังแล้วก็หน้าอกนะครับ ต่อมานะครับเป็นการแสดงการแปลสภาพนะครับ การแปลสภาพก็คือ การแปลผลหลังจากการที่ ทำการขูดกัวซาแล้วนะครับ ก็คือถ้า ผิวนะครับ ผิวหนังบริเวณที่ขูดเนี่ยนะครับ ไม่ไม่ได้มีสีแดงหรืออะไรเกิดขึ้นนะครับ อาจจะเป็นรอยนิดหน่อย อันนี้ก็แสดงว่าเราอาจจะมีมีรอยโรคนะครับ ไม่ยังยังไม่เด่นชัดหรือแสดงได้อีกอย่างหนึ่งก็คือสุขภาพของเรายังดีอยู่นะครับ แต่ถ้าเป็นสีชมพูนะครับ สีชมพูออกแดงขึ้นอย่างเงี้ยนะครับ ก็แสดงว่ายังอยู่ในระดับที่ปกตินะครับ แต่ถ้าบริเวณที่ขูดนั้นเป็นสีแดงนะครับ มองเห็นเป็นสีแดง ก็แสดงว่าเริ่มมีพิษสารพิษต่างๆ มันสะสมอยู่บริเวณนั้นของร่างกายนะครับ ทีนี้ถ้าเจอว่าบริเวณนั้นเป็นสีแดง แล้วก็ เป็นเป็นเหมือนจ้ำเลือดเกิดขึ้นนะครับ ก็แสดงว่ามีพิษสะสมอยู่ในร่างกายหรือในบริเวณนั้นมากนะครับ แล้วก็ถ้าหากว่าบริเวณที่ขูดเนี่ยนะครับ เป็นจ้ำสีคล้ำสีดำเนี่ยก็แสดงว่าบริเวณนั้นเป็นบริเวณที่เป็นแหล่งสะสมของพิษหรืออาจจะส่งผลให้เป็นโรคมะเร็งได้นะครับ ซึ่ง สีที่ปรากฏขึ้นนะครับ หลังจากการกัวซาเนี่ยก็จะสามารถแปลผลได้ก็คือเป็นการบอกถึงรอยโรคต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ ว่าบริเวณนี้น่าจะมีความเสี่ยงต่อการ เป็นโรคต่างๆได้นะครับ ครับ จากที่เราพูดกันมานะครับกัวซาเนี่ยนะครับ อาจารย์ก็จะยกให้เห็นว่า ประโยชน์ของกัวซาเนี่ยที่เราสามารถที่จะเอามาสรุปเป็นข้อๆได้นะครับก็คือเป็นเรื่องของการช่วยขับพิษนะครับ ช่วยขับพิษในร่างกายเนาะแล้วก็แก้ปวดเมื่อยนะครับเกี่ยวกับอาการชาต่างๆ แล้วก็เป็นเรื่องของการปรับสมดุลการทำงานของร่างกายนะครับ ต่อไปนะครับข้อที่สามนะครับก็จะเป็นการแสดงให้เห็นนะครับว่าบริเวณต่างๆในร่างกายของเราเนี่ยมันมีความผิดปกติหรือมีอาการเจ็บป่วยหรือเป็นเอ่อเขาเรียกอะไรจุดก่อโรคนะครับที่มันซ่อนเร้นอยู่ภายในร่างกายของเราเนี่ยให้มันแสดงขึ้นมาได้นะครับ ข้อที่สี่นะครับเป็นการป้องกันและลดการเกิดอาการเจ็บป่วยได้นะครับ เอ่อแล้วก็ เป็นเนื่องจากว่าถ้าเราเห็นรอยโรคต่างๆที่มันเกิดขึ้นในขณะที่ทำการกัวซาเนี่ยเราก็จะได้วางแผนในการรักษาได้ทันเวลานะครับ ในข้อสุดท้ายนะครับกัวซาเนี่ยนอกจากจะมีประโยชน์เกี่ยวกับการใช้บำบัดรักษาโรคแล้วนะครับก็ยัง สามารถเอามาประยุกต์ใช้ได้ในด้านของความงามนะครับเกี่ยวกับการกัวซาใบหน้านะครับเพื่อให้ เป็นกระตุ้นการผลัดเซลล์ผิวบริเวณ ใบหน้านะครับให้เกิด โลหิตเนี่ยหมุนเวียนได้ดีขึ้นนะครับเกิดการสูบฉีดของเลือดกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิตทำให้ใบหน้าดูเปล่งปลั่งขึ้นนะครับ อ่าทีนี้กัวซาเนี่ยนะครับก็ เมื่อกี้เราพูดถึงประโยชน์ข้อดีมาแล้วนะครับก็ในกัวซาเองนะครับก็จะมีข้อห้ามและก็ข้อควรระวังอยู่นะครับเวลาที่เราจะใช้งานก็คือนะครับถ้าบริเวณที่เราต้องการที่จะขูดเนี่ยนะครับมันมีแผลอยู่มีแผลมีหนองมีฝีบริเวณนั้นของร่างกายเนี่ยเราก็ไม่ควรที่จะทำการกัวซานะครับไม่ควรที่จะใช้ วิธีนี้ในการไปขูดบริเวณนั้นเนื่องจากอาจจะเกิด เป็นการกระตุ้นการอักเสบของแผลของเชื้อต่างๆเพิ่มขึ้นได้นะครับ สองนะครับ หลังจากขูดแล้วเนี่ยนะครับ บริเวณที่ขูดเนี่ยเนื่องจากว่าการขูดเนี่ยจะต้องขูดให้น้ำหนักลงถึงพอที่จะเกิด การเกิดเป็นจ้ำเป็นสีขึ้นมาให้เราเห็นได้นะครับบางครั้งหลังจากการทำกัวซาไป สองถึงสาม วันเนี่ยจะทำให้ตำแหน่งการขูดนั้นเกิดบริเวณ มีการระบมได้นะครับเป็นเป็น เป็นรอยสีแดงบนผิวนะครับเป็นรอยระบมขึ้นมาได้ถัดไปแล้วจากการขูด สองถึงสาม วันก็ไม่ควรที่จะทำซ้ำตรงจุดเดิมนะครับ แล้วก็ในข้อที่สามนะครับข้อห้ามข้อควรระวังก็คือ เอ่อ การทำกัวซาเนี่ยไม่ควรทำกับสตรีที่มีประจำเดือนนะครับแล้วก็สตรีที่ตั้งครรภ์อยู่ผู้สูงอายุอะไรเงี้ยก็ก็ก็ไม่ควรที่จะใช้นะครับหรือถ้าจำเป็นต้องใช้ก็อาจจะใช้ในเป็นการขูดในส่วนของอวัยวะที่ ที่ไม่ได้กระทบกระเทือนมากนะครับแล้วก็น้ำหนักการขูดเนี่ยก็อาจจะแบบว่าไม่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 แรงมากนะครับ เอ่อข้อที่สี่นะครับการทำกัวซาเนี่ยก็คือห้ามทำในตำแหน่งของเต้านมแล้วก็สะดือนะครับแล้วก็ในผู้ที่ ดื่มสุรามึนเมานะครับหรือทานอาหารอิ่มเกินไปหรือในช่วงที่กระหายน้ำอยู่ก็ไม่ควรที่จะ ทำการกัวซานะครับหรือพูดง่ายๆก็คือการทำกัวซาเนี่ยเราควรทำในขณะที่ร่างกายของเราเนี่ยอยู่ในสภาวะที่ปกตินะครับ ข้อสุดท้ายนะครับของข้อห้ามในการทำกัวซาก็คือห้ามทำในผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งนะครับเนื่องจากว่าการทำกัวซาเป็นการขูดบริเวณผิวหนังไปเรื่อยๆนะครับอาจจะเป็นการกระตุ้นให้พวกเซลล์มะเร็งเนี่ยมันเกิดการแตกตัวแล้วก็เพิ่มจำนวนขึ้นนะครับ ครับผมจากที่ พูดจากที่ได้กล่าวมาตั้งแต่ตอนต้นนะครับก็จะได้เห็นว่านะครับการกัวซาเนี่ยนะครับก็คือประโยชน์ใหญ่ๆเลยนะครับก็จะ เห็นก็คือการขับพิษประโยชน์ที่แสดงให้เราเห็นได้เลยก็คือการหนึ่งก็คือการสามารถที่จะช่วยในการขับพิษออกจากร่างกายนะครับแล้วก็ลดอาการปวดนะครับแล้วก็ลดพวกอาการโรคเรื้อรังนะครับแล้วก็ทำให้เราเห็นสามารถที่จะเห็นหรือแสดงอาการของรอยโรคต่างๆที่ซ่อนเร้นอยู่ในร่างกายของเราขึ้นมาได้นะครับแต่ว่า ในส่วนของการกัวซาเนี่ยนะครับเนื่องจากไม่ใช่ศาสตร์ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยของเรานะครับเป็นเป็นของทางจีนเขานะครับเพราะฉะนั้นเราก็ยังมีหลักฐานหรืองานวิจัยเนี่ย รองรับเกี่ยวกับประโยชน์หรือว่าข้อดีข้อเสียเนี่ยยังยังน้อยอยู่นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ จะเป็นแนวทางในการ พัฒนาเกี่ยวกับงานวิจัยต่อไปเกี่ยวกับเรื่องของการกัวซาให้รู้ถึงประโยชน์ให้รู้ถึงโทษมากขึ้นนะครับเพื่อประโยชน์ในการเอามาใช้ในทางการแพทย์ต่อไปในอนาคตครับ สำหรับในบทที่สิบสี่นะครับผู้รับผิดชอบก็คืออาจารย์สรัญชวีลักษณ์และก็อาจารย์พิชานันท์เทียนทองอินนะครับก็ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะครับต่อไปก็จะเป็นส่วนของการปฏิบัติอยู่ในชั้นเรียนนะครับขอบพระคุณครับ